Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วง Morning Move รู้ลึกรอบโลก Know the Markets นะครับกับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ KAsset ครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณธนิตา ตูมราชวิน Investment Strategist ของบลจ.กสิกรไทยครับที่จะพาเราไปวิเคราะห์กันถึง Checklist แล้วก็คำแนะนำนะครับในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สิ่งที่หลายคนอยากจะทราบครับก็คือในปีหน้าเนี่ยเราจะเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นยังไงดี
ค่ะ
มี checklist อะไรที่อยากจะแนะนำกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับไปดูกันหน่อยครับว่าเอ่อจะมีเหตุการณ์อะไรแล้วก็มีเรื่องอะไรสำคัญบ้างที่เราต้องติดตามกันต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีหน้าเลยนะครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านก็วันนี้นะคะเป็นช่วงแถวๆสิ้นปีสบายๆนะคะเน็ตก็อยากมาชวนคุยเกี่ยวกับว่า New อ่า New Year Resolution ของแต่ละท่านเป็นยังไงหลายๆท่านคงมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินอยู่ใน New Year Resolution ใช่ไหมคะที่เรามองว่าปีหน้าเราจะทำอะไรบ้างแต่ว่าก่อนที่จะไปปีหน้าเนี่ยเน็ตก็อยากจะให้อ่ามองไปที่ปีที่ผ่านมาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ที่กระทบกับการลงทุนของเราแล้วเรามองเหตุการณ์นั้นเนี่ยยังไงนะคะเราได้บทเรียนอะไรจากแต่ละเหตุการณ์นะคะก็เน็ตขอเริ่มว่าปีที่แล้วมันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจอยู่สามเหตุการณ์ที่เน็ตคิดว่ามีความสำคัญนะคะคุณปั๊บแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะคะอันแรกก็คือเรื่องของตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาที่เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตลาดอเมริกาเนี่ยลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเนี่ยมันก็เกิดถ้าเราจำกันได้มันเกิดจากการที่เมื่อต้นปีเนี่ยคนยังมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่มันยังไม่ลงมาใช่ไหมคะคุณปั๊บที่ต้นปีเนี่ยเงินเฟ้อสหรัฐยังอยู่ที่แถวๆประมาณ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคือตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อมันอยู่ที่ สามจุดห้า ออกมา สามจุดห้า มากกว่าที่คาดตลาดก็เลยมีการกลัวแล้วก็กังวลนะคะว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยได้ช้าแล้วก็เป็น high for longer ก็เลยเกิดคำ high for longer ขึ้นมาแล้วตลาดก็มีการ correct ลงไปนะคะตอนนั้นแต่ว่าแล้วก็มีอีกอันก็คือเรื่องของตะวันออกกลางที่ปะทุขึ้นมานะคะอันนั้นก็เป็นเดือนเมษาที่เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันมีการ correct ลงมานะคะ ทีนี้เราไปที่เหตุการณ์ที่สองนะคะเหตุการณ์ที่สองเนี่ยเกิดอีกสามเดือนถัดมาถ้าทุกท่านจำกันได้ที่เราจะเรียกว่า Black Monday นะคะเป็นเหตุการณ์ประจำปีที่เรารู้สึกว่าตลาดเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะอย่างตลาดญี่ปุ่นนะคะวันนั้นถ้าเราจำกันได้เนี่ยตลาดญี่ปุ่นลงมาถึงเกือบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะลงมาวันเดียวเนี่ยเยอะมากเราก็เลยเรียกว่า Black Monday อันนั้นมันเกิดจากสองปัจจัยหลักก็คืออันแรกก็คือเรื่องของตัวอัตราการว่างงานสหรัฐที่ประกาศออกมาสูงกว่าที่คาดใช่ไหมคะแล้วก็ เราก็จะได้ยินคนพูดว่า Sahm Rule Sahm Rule เนี่ยมัน
ครับ
trigger แล้ว แล้วคนก็กลัวเรื่องของสหรัฐจะ recession แล้วตลาดสหรัฐก็เลยปรับลดลงมา ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ประจวบเหมาะกับว่า บี โอ เจ เองก็มีการขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอสองอันมันมาประจบรวมกันอย่างเงี้ยตลาดมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า Black Monday ต้นเดือนสิงหาก็จะเห็นว่าตลาด correct ลงมาเยอะนะคะ อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของอ่าช่วงปลายปีก็คือเลือกตั้งสหรัฐที่ไม่พูดไม่ได้เป็นเหตุการณ์สำคัญปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เกิด Trump Trade ที่ก็จะเห็นว่า bond yield เนี่ยมันเด้งกลับขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปกดดันตลาดหุ้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็น สาม เหตุการณ์หลักใช่ไหมคะคุณปั๊บ แต่จริงๆที่เน็ตพูดมาทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
ถ้าเราดู performance ของหุ้นปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสี่ ปี ปีที่เรากำลังจะจบเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งสำหรับตลาดหุ้นโลกนะคะ โดยเฉพาะหุ้นสหรัฐเอง อย่างหุ้นเจ็ดนางฟ้าเองก็เติบโตโดดเด่น ก็คืออันนี้ก็คือมันก็เน็ตก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยเหมือนลองมองกลับไปดูนะคะ ว่าปีที่ผ่านมาเองเนี่ย แม้ว่าทั้งปีเนี่ยหุ้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นปีที่ดีสำหรับตลาดหุ้น แต่ว่าระหว่างทางอะค่ะ มันก็จะมีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดมีการ correct ลงมา แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความกลัว ความกังวล แล้วก็หวั่นไหวไปกับ headline หรือว่าข่าวต่าง ๆ นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านลองลองทบทวนว่าเราเนี่ยมีมุมมองยังไงตอนนั้น เราคิดยังไง เรากังวลเกินไปหรือเปล่า หรือเรามีการตัดสินใจอะไรกับการลงทุนที่ที่อาจจะทำให้ไม่ได้ตัดสินใจดี เพราะว่าเรากังวลมากเกินไปหรือเปล่าค่ะ
ครับอ่าพอเราเห็นปัจจัยในปีที่ผ่านมาแล้วนะครับไปดูปีหน้ากันต่อครับว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมองการลงทุนเป็นยังไงบ้างเราจะมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนเพื่อรับมือยังไงครับ
ค่ะ ก็ถ้าเรามองไปปีหน้าเนี่ย จริงๆแล้วพวกความผันผวนมันก็อยู่กับเราตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่เรามองได้สำหรับปีหน้าค่ะ ก็คือเรื่องของทรัมป์ใช่ไหมคะ การที่ทรัมป์จะเริ่มเข้ามาเป็นประธานาธิบดีพิธีสาบานตนวันที่ ยี่สิบ มกรานี้นะคะ ก็จะทำให้เรื่องนโยบายต่างๆ เขาก็จะเริ่มมีการ push ออกมา เริ่มมีการพูดถึงนโยบายต่างๆ ซึ่งก็น่าจะทำให้เกิดความผันผวน ซึ่งเราก็มองว่าปีหน้าค่ะ ตลาดก็มีแนวโน้มที่จะมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะรับมือยังไงนะคะ ใน Know the Markets ของที่ KAsset ทำกับ JPMorgan ค่ะคุณปั๊บ นอกจากที่เราจะมีการพูดถึง asset class ต่างๆ อย่างหุ้น ตราสารหนี้ หรือว่าพวก ทองคำ พวก ดอลลาร์ต่างๆ แล้วเนี่ย ในส่วนท้ายของ Know the Markets อะค่ะ เรายังมีการพูดถึง investment principles นะคะ คือเป็นหลักการลงทุนสำหรับการลงทุนระยะยาว ซึ่งเนคิดว่าอันเนี้ยมันมีความสำคัญนอกเหนือจากที่เราจะมีมุมมองเกี่ยวกับ asset class ต่างๆ แล้วเนี่ย ก็อยากให้นักลงทุนให้ความสำคัญกับมุมมองการลงทุนระยะยาวนะคะ ว่า เรามีเป้าหมายการลงทุนยังไง จะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวค่ะ ก็อันนี้วันนี้ก็เลยจะมาให้ห้าข้อนะคะสำหรับนักลงทุนในปีหน้าว่ามี
ครับ
ห้า ข้ออะไรบ้างที่เราควรทำในในปีหน้าเพื่อให้เราประสบความสำเร็จสำหรับการลงทุนในระยะยาวนะคะ ก็อันแรกอันแรกเลยเนี่ยขอพูดถึงเรื่อง plan on living a long time นะคะ อันนี้นะมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า เราเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะมีอายุยืนกว่าที่เราคาดไว้นะคะ แล้วก็ทำให้ช่วงช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ในช่วงเกษียณอายุอะค่ะ มันอาจจะนานกว่าที่เราเคยคาดไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแผนทางการเงินนะคะ อาจจะต้องวางไว้ยาวกว่าสักนิดนึง เช่นอาจจะเราอาจจะคิดว่าเราจะอยู่ถึง เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมีความเป็นไปได้ที่คนไทยเราจะอาจจะอยู่ไปถึง แปดสิบ กว่าได้ได้ได้มากขึ้นในอนาคต
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่านวัตกรรมทางการแพทย์ต่างๆอะค่ะ พวกสเต็มเซลล์ พวกการพัฒนาอวัยวะเทียมต่างๆ ใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถมีอายุยืนยาวได้มากขึ้น เช่น ตอนนี้คนไทยเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ใช่ไหมคะคุณปั๊บ แต่ว่า ยู เอ็น เนี่ยเขาคาดว่าปี สองพันห้าสิบ อะค่ะ อีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยอายุเฉลี่ยอายุขัยเฉลี่ยคนไทยจะอยู่ที่ แปดสิบสอง ก็คือมากขึ้นประมาณ ห้า ปีนะคะ ก็แปลว่าอายุอันนี้เป็นอายุเฉลี่ยเนาะ แปลว่าโอกาสที่เราจะ แปดสิบห้า เก้าสิบ อะค่ะ มันก็มีมีเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น หลังเกษียณเองเนี่ยมันอาจจะนานกว่าที่เราคาดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็อย่างที่เราได้ยินกันว่าที่เขาพูดกันว่าเริ่มก่อนรวยกว่า ก็คือการเริ่มลงทุนตั้งแต่เรายังเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายวางแผนเกษียณได้ได้ได้เร็วขึ้นได้ได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้เน็ตอยากเอามาแชร์กันก็คือเรื่องของ
ครับ
ผลสำรวจนะคะที่ สำนักงานสถิติแห่งชาติทำร่วมกับแบงก์ชาติอะค่ะคุณปั๊บเขามีการทำผลสำรวจในปี หกห้า แล้วผลสำรวจออกมาว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังเลือกลงทุนในใช้ใช้คำว่ายังเลือกเก็บออมนะคะในเงินฝาก แล้วก็เก็บเป็นเงินสดมากกว่าที่จะเลือกลงทุนมีคนอยู่เพียงประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เป็นการออมในในการลงทุนค่ะอันนี้ก็ก็คิดว่าเราควรที่จะมีการเหมือนคนคนก็ควรจะต้องหันมาแบบลงทุนมากขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับก็อนาคตเราเนี่ยจะมีอายุยืนยาวมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเนทก็เลยบอกว่าการวางแผนการเงินนะครับควรจะมองเผื่ออนาคตไว้หน่อย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงที่เรากำลังวางแผนการลงทุนกันอยู่กำลังจะสร้างพอร์ตกันอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนหลายคนครับที่ยังไม่สามารถสร้างพอร์ตได้ดีพออยากจะปรับปรุงพอร์ตที่ดีขึ้นนะครับเราเห็นปัญหาอะไรบ้างครับที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ในเรื่องของการจัดพอร์ตนะครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่กล้าลงทุนกลัวลงทุนแล้วจะมีความเสี่ยง ก็เลยอยากจะเก็บเงินไว้เยอะๆหน่อยเก็บเป็นเงินสดไว้เยอะหน่อยเอ่อคุณเน็ตมีคำแนะนำไหมครับในเรื่องของ Check-list เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ยังกังวลอยู่ไม่กล้าลงทุนและอยากจะเก็บเงินสดเยอะๆแต่อนาคตถ้าเกิดเราอยู่นานขึ้นมันก็ต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า cash is king ใช่ไหมคะก็คือเงินสดเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะตกต่ำหรือว่าตลาดหุ้นตกลงมาเยอะๆเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคนพูดว่า
ครับ
cash is king แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในในตารางนะคะในรูปแรกสไลด์แรกของของในในที่เนเตรียมมาเนี่ยนะคะจะเห็นว่า อ่า cash เนี่ย isn't always king นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการถือเงินสดเนี่ยค่ะมันมีค่าเสียโอกาสใช่ไหมคะคุณปั๊บที่แทนที่เราจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างเราไปดูในปี สองพันยี่สิบสองค่ะคุณปั๊บที่เฟดมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าปีนั้นปี สองพันยี่สิบสองอะค่ะเป็นปีที่ cash เนี่ยได้เป็นอันดับที่สองนะคะ cash ก็คือได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เป็น top ทูเลยได้เป็นอันดับที่สองของปีนั้น แต่เราจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ cash เนี่ยค่ะหรือในช่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงท้ายๆตารางนะคะในในช่วง
ครับ
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าช่องสีน้ำเงินหรือ cash มันอยู่แบบท้ายๆตารางนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราถือเงินสดมากจนเกินไปในพอร์ตนะคะมันก็จะทำให้เราเสียโอกาสที่จะ move เงินแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการถือเงินสดอะค่ะมันจะด้อยค่าลงเรื่อยๆ อย่างที่เรารู้กันว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะเพิ่มบางทีมันก็จะเพิ่มในส่วนใหญ่มันจะเพิ่มในอัตราที่มากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอำนาจในการซื้อของเรากำลังซื้อของเราอะค่ะถ้าในอนาคตเนี่ยมันก็จะปรับลดลงเพราะว่าตัวดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันน้อยน้อยเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะถือเงินสดในสัดส่วนที่น้อยเกินไปเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหลักการที่สองนะคะ
อืม ครับ
ก็คือ cash isn't always king ค่ะ
ครับอ่าแต่พอบอกว่าอยากให้ใช้เงินมาลงทุนมากขึ้นนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณเน็ตก็พูดว่าในปีหน้าความผันผวนมันจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนแต่ความผันผวนก็รออยู่ในปีหน้าเราควรจะเตรียมตัวรับมือยังไงดีมันมี checklist อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะก็การรับมือกับความผันผวนนะคะในก็ขอขอพูดในอีกสามข้อที่เหลือนะคะสามข้อที่เหลืออันแรกเนี่ยก็คือ volatility is normal นะคะอันนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าความผันผวนเนี่ยมันสามารถมีได้อยู่ตลอดเวลานะคะคุณปั๊บเราอาจจะ predict ไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยเรา expect ได้ว่าในทุกๆปีของการลงทุนของในชีวิตการลงทุนของเราอะนะคะ มันจะเกิดความผันผวนขึ้นในทุกๆปีอย่างที่ได้บอกไปว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความผันผวนเช่นเงินเฟ้อสูงกว่าคาดมีการเลือกตั้งสหรัฐหรือว่าอัตราการว่างงานออกมาสูงกว่าคาด
ครับ
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดความผันผวนเพราะฉะนั้น volatility เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดนะคะถามว่าแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรสิ่งที่เราต้องทำก็คือวางแผนรับมือไม่กังวลจนเกินไปแล้วก็ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันมาจากสาเหตุอะไรแล้วก็ เราตัวเราเองอะค่ะมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้แค่ไหนเหมือนให้เรารู้จักตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้มากน้อยเท่าใดแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ แล้วในบางครั้งเองอะค่ะความผันผวนมันก็เป็นโอกาส ที่จะเข้าซื้อที่จะสะสมแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะสะสมเข้าซื้อได้เหมือนกัน นะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักการข้อที่สามก็คืออยากให้ทุกท่าน เป็นหลักการว่า volatility is normal นะคะ ความผันผวนอยู่กับเราค่ะ แล้วก็ทีนี้ไปที่ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของ diversification works ก็คือแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นประโยคคลาสสิกที่เราทุกคนรู้กันนะคะว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าเดียวกัน ก็คือการรับมือกับความผันผวนที่ดีเนี่ยก็คือการกระจายความเสี่ยง
ครับ
การลงทุนที่กระจายไปในหลายหลาย asset class ทั้งหุ้น ตราสารหนี้ตราสารทางเลือกนะคะ อย่างทองคำ REIT ต่างๆเนี่ยขอสไลด์อันเดิมนะคะที่เป็นช่องสีสีตารางสีสีนะคะ เราจะเห็นว่าแม้ว่าการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ หรือเป็น diversify ช่องสีฟ้าอ่อนเนี่ยนะคะที่เป็น diversify เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เราได้ผลตอบแทนสูงสุดนะคะ จะไม่เห็นว่ามีปีไหนเลยที่ช่องสีฟ้าเนี่ยได้ผลตอบแทนอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าช่องสีฟ้าเนี่ยค่ะที่เป็น diversify เนี่ยไม่ได้ให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่าผลตอบแทนมันจะค่อนข้าง smooth ก็คือไม่ได้เหวี่ยงนะคะ ไม่ได้เท่ากับหุ้นอย่างหุ้นเนี่ย ดี เอ็ม Equities ช่องสีม่วงเข้มๆที่เขียนว่า ดี เอ็ม Equities นะคะคุณปั๊บจะเห็นว่าอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ที่โหล่อย่างเงี้ยค่ะ สองพันยี่สิบสาม กลับมาที่หนึ่งอีกแล้ว เราก็จะเห็นว่าถ้าเราถือแต่หุ้นอย่างเดียวนะคะแล้วเป็นหุ้น ดี เอ็ม Equities เนี่ยมันก็จะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างเหวี่ยงนะคะแล้วก็ช่องสีฟ้าคืออะไรช่องสีฟ้าคือ diversify ที่เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในหุ้นนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้แล้วก็ยังมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเงินสดนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นพอร์ตที่แบบความเสี่ยงจะดูกลางๆนะคะเหมือนแบบหุ้นกับตราสารหนี้ครึ่งๆซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในสิบปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่บ่งบอกว่า diversification หรือการกระจายความเสี่ยงเนี่ยมัน work นะคะอันนี้ก็เป็นหลักการข้อที่สี่ที่อยากจะเน้นย้ำให้นักลงทุนเนี่ยกระจายความเสี่ยงจริงๆค่ะแล้วก็ทีนี้มาถึงหลักการสุดท้ายนะคะหลักการข้อที่ห้าเนี่ยก็คือหลักการที่ว่า
ครับ ครับ
stay invested matters นะคะอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าตลาดเนี่ยมันจะมีวันที่แย่มีเดือนที่แย่มีปีที่แย่ใช่ไหมคะแต่จากสถิติเนี่ยถ้าดูในสไลด์ถัดไปนะคะอันนี้เป็นกราฟใน Know the Market เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นอันที่ในคิดว่ามันน่าสนใจมากๆว่าถ้าเราถือเป็นระยะเวลาที่นานพอเกินห้าปีเนี่ยค่ะการขาดทุนเนี่ยมันจะน้อยลงมากอย่างมีนัยสำคัญนะคะก็คืออันนี้กราฟนี้ดูยังไงนะคะคุณปั๊บกราฟนี้ก็คือถ้าดูในกราฟทางซ้ายสุดอะค่ะแท่งให้ดูแท่งสีเขียวก่อนนะคะจะเห็นว่าแท่งสีเขียวคือการลงทุนในหุ้นในตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะคะอย่างเดียวนะคะจะเห็นว่าในหนึ่งปีเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาถ้าเราลงทุนใน เอส แอนด์ พี อย่างเดียวเนี่ยมีโอกาสที่เราจะขาดทุนได้ถึงลบ สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราถือแค่หนึ่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผลตอบแทนมันความเป็นไปได้อะค่ะ อันนี้มันคือความเป็นไปได้ของผลตอบแทนในหนึ่งปีเนี่ยมันเหวี่ยงมาก แต่ถ้าเราถือต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้เข้าๆออกๆนะคะ ถือต่อเนื่องเนี่ยห้าปี rolling นะคะ ก็คือถือต่อเนื่องเนี่ย จะเห็นว่าโอกาสขาดทุนเนี่ยมันลดเหลือลบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็โอกาสได้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยก็ยังสูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และถ้าเราถือไปนานๆถึง ยี่สิบ ปีอะค่ะคุณปั๊บ เราจะเห็นว่าโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยก็คือไม่มีแล้วนะคะ ก็คือผลตอบแทนก็จะเป็นบวกนะคะ หกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราถือ ยี่สิบ ปีต่อเนื่องนะคะ แล้วในขณะเดียวกันถ้าดูในแท่งสีเทา อันนี้คือเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ว่ามีในพอร์ตเนี่ยมีหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แท่งสีเทา จะเห็นว่าถือต่อเนื่อง ห้า ปีที่พอร์ตเป็นแบบมีทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้อะค่ะ ถือต่อเนื่อง ห้า ปีเนี่ย การขาดทุนเนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะ โอกาสได้ผลตอบแทนจะอยู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แท่งสีเทาที่สองจากทางซ้ายนะคะ จะเห็นว่าโอกาสขาดทุนเนี่ยก็คือไม่ได้มีติดลบแล้วนะคะ เหมือนการลงทุนในหุ้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันก็สะท้อนว่าการที่เรา stay invest ไม่ได้เข้าๆออกๆบ่อยๆ แล้วก็ โดยเฉพาะนักลงทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงอะค่ะ โอกาสขาดทุนก็จะยิ่งมีน้อยลง นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสามข้อ เอ้ย โทษทีค่ะ เป็นห้าข้อที่เอามาฝากนักลงทุนนะคะ สำหรับการลงทุนในปีหน้าที่ที่เราจะต้องหลายๆท่านก็มี New Year Resolution อย่างที่เน็ตบอกเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินนะคะ ก็สำหรับ ที่ท่านจะประสบความสำเร็จในระยะยาวเนี่ย ก็อยากจะฝาก ห้า หลักการนี้นะคะ อันแรกก็คือ plan on living a long time เราอาจจะมีชีวิตหลังเกษียณนานกว่าที่คาดไว้นะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ สักครู่นะคะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่อง ของ cash isn't always king ใช่ไหมคะ ก็คือเงินสดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ควรที่จะถือเงินสดมากเกินไปนะคะ
ครับ
อันที่สาม volatility is normal นะคะ ความผันผวนเนี่ยอยู่กับเราตลอดนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะเจอทุกปีนะคะ ก็ให้ทุกท่านวางแผนรับมือ แล้วก็อย่ากังวลจนเกินไป อย่าหวั่นไหวไปกับเฉพาะ headline news จนเกินไปนะคะ แล้วก็อันที่สี่ก็คือ diversification works ก็คือ ควรเราควรที่จะกระจายความเสี่ยงนะคะ มัน work จริงๆนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ห้านะคะ ก็คือ stay invested matters นะคะ ก็คือ การที่เราถือไว้นานพออย่างต่อเนื่องเนี่ย มันช่วยลดโอกาสในการขาดทุนได้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ห้า หลักการที่เราอยากจะฝากไว้ให้สำหรับนักลงทุนที่จะเรากำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน